ลุงจุกเยอะลุงจุกเยอะ บางทีอะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะลงหลุมเปล่านะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เจอหลุมแล้วแหละ ว่าไงเหรอครับ วิประตูอยู่ใกล้กันนะ โนวันอยู่นี่นะ อยู่กลางทุ่งเลย เอาซิ เอาซิ ไม่ดี ไม่ดี บอกว่าไม่ดี <laughs> ไม่ดี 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 <laughs> จบไปครับเกมนี้ฮะ ต้องขอไปจริงๆครับเมื่อกี้ลืมอัด น่าเสียดายมากเลย น่าเสียดายจริงๆนะ เดี๋ยวไปตอนเกมที่2เลยก็ได้ครับ เจอห้องไวโคตรๆครับนะฮะ ขอเอาโมริแดง แล้วก็ รองเท้าน้อง แล้วก็เพิ่มความเร็วในการชาร์จ นะครับผม ต้องขอไว้จริงๆครับผมที่เมื่อกี้ผมแบบลืมอัดจริงๆ ต้องขอไปคุณผู้ชมจริงๆนะครับผม เฮ้ๆมาเอาใหม่ เอ้า <laughs> ใครหลุดอ่ะ เอ้าผมเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้น โรงเหล็กแห่งความทรมานที่ดินตระกูล มัก ลิกีเบลช่างมันเถอะ <laughs> วิ ตรงนี้ Whisper ไม่เด้งแน่ Save the Best for Last ผมไม่เคยใช้ Save the Best for Last เลยนะ ผมเพิ่งซื้อ perk แชร์มา ผมว่าเขาอยู่นี่ป่ะคุณผู้ชม เอาไม่อยู่ จะบอกนะเขาอยู่เครื่องนั้นอ่ะ ไม่ก็อยู่เครื่องนั้นอ่ะ เครื่องไกลสุดอ่ะ วันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ไม่อยู่อีกแล้ว เอ้ย อยู่ อยู่ อ้าว มีคนวิ่งลงไปแน่ มีคนวิ่งลงไปแน่ อะไร อะไร เอ้ย ไม่น่ารีบตีเลย อะไร อะไร เอ้ย เขาปั่นไฟกันเร็วมากเลยคุณผู้ชม ปั่นไฟกันไวเกิน นะ เอาลงห้องบีแล้วผม เอาแบบในสุดเลยนะฮะ แหม ก็ว่าอยู่ว่าใครเขาลงมา ผมจะเล่นคุมโซนนะครับ อุ้ย เขาจะออกทางนี้ไปคุณผู้ชม เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ผมที่อะไรมีคนลงไปช่วยแล้วผม ไม่ ปล่อยเขาช่วยไปครับ ปล่อยเขาช่วยไปครับ แน่ เล่นไม้กันเปลืองมากเลยคุณผู้ชม เฮ้ เปิดตายยาก ตายยาก ไม่มีตายยากก็เสร็จผมสิครับ โอเค เขาช่วยกันเสร็จแล้ว อุ้ย โอ้โห ปั่นกันยับอยู่เนี่ย ฟังเครื่องก่อนครับ เฮ้ย เขาไปไหนกันนะ ปล่อยเขาช่วยกันไปก่อน อุ๊ย รอยเท้าหรือเปล่า หรือผมหล่อนเอง <laughs> ผมน่าจะหล่อนเองนะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีวิสเปอร์เด้ง ผมน่าจะเอาหล่อนเองแหละ โอเค กลับไปช่วยกันแล้ว เอ้า เฮ้ย ชิบหายละ เฮ้ย มาเก็บสแต็กใหม่เลย เอ้า เมาลั่น <laughs> อ้าว มีคนลากมาหาแน่ ไปเยอะ ฟังเครื่องก่อนครับ ผมเห็นนะ เฟิงหมิน ไปหาเฟิงหมินก่อนครับ ขอเก็บแต็กหน่อย ขอเก็บแต็กหน่อย ขอเก็บแต็กใหม่หน่อย เอ้า เขาล้มไม้กันไวเกินนะคุณผู้ชม ปล่อยเขาไปก่อนครับ โมลี่ก่อน เมื่อกี้แม่งไม่น่าตีคน โอเค เรารู้แล้วว่าใคร เฮ้ย เกินไปอ่ะ <coughs> บางทีก็เกินไปนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาเล่นไม้เปลืองมากคุณผู้ชม ผมบอกเลย ไม่ทันหรอก ไม่ทันหรอกเฟิงหมิน ใช่ปะเขาชื่อเฟิงหมินใช่ปะผมไม่มั่นใจอะ เอา หลอน หลอน ตอนคืนก็จะหลอนอย่างนี้หน่อยนะ <laughs> อุ้ย เสาอยู่ใกล้ๆ ผมว่า Save the Best for Last ไม่ดีถ้าจะเอาไอ้ มูลิแดงมา ผมว่ามันไม่ดีอย่างยิ่งเลยแหละ มีการปั่นเกิดขึ้นแถวนี้ หรือเปล่าโอเค ออกขวา ไม่ได้ออกขวา สวัสดีเดวิดคิง คือโหตีนี้ใช้ไปเบื่อเปลืองมาก เปลืองแบบเปลืองโคตร บางทีก็ ใช้เปลืองไปเนื้อ พุ่งไปเลย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม มันเหมือนเป็นการจำกัดให้ผมเล่นแบบ ฆ่าได้3คนอะ เก็ตใช่ป่ะคุณผู้ชม เฮ้ย มีคนปั่น ไม้เนียน พังกันหน่อยครับ เราจะแบบไม่เนียน ไม่เนียน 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 วิไวมาก ไวมากเลยคุณผู้ชม เฟิงหมิน เฟิงหมิน โหไวสุดๆ ผมอาจจะไม่ได้โมลีคนสุดท้ายนะคุณผู้ชม ต้องขอไปจริงครับ ไม่น่าเดี๋ยว save the best for last มาเลย ขอไปจริงๆครับ เขาจะลงท่อได้หรือไม่ แต่ถ้าลงท่อก็โอเคครับ คลิปนี้ ฆ่าได้เยอะแล้วครับ ผมว่าผมควร ใช้นี่วิ่ง เฮ้ย บางทีก็เกินไปนะ บางทีก็เกินไปอ่ะ ผมว่าเขาวิ่งกันไปฝั่งนู้นอยู่ดีอะคุณผู้ชม นี่ไงรอยเท้า รอยเท้าแห่งศีลธรรม เนียนมากมั้ง เนียนมากมั้ง <laughs> นะฮะ อุ๊ย เก็บสี่เฉย ก็วันนี้เพิ่งรีแรงไปนะครับ ก็อาจจะเห็นคนแบบ แรงไม่ค่อยสูง ผมอาจจะแบบเจอไม่แรงไม่ค่อยสูงอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยแบบเล่นง่ายหน่อย แต่ถ้าเจอแบบแรงสูงๆแรงแดง แรงม่วง แรงเขียวอะไรเงี้ย อาจจะเล่นยากกว่านี้นะฮะ แต่ก็ภารกิจเสร็จแล้ว นี่โนวัน นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ครับ เจอกัน part หน้า แฮ่ๆ บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ